สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ นี่พาพี่น้องมาอัปเดตสวนเกี่ยวกับเกษตร เกษตรยั่งยืนเกษตรผสมผสาน เกษตรยั่งยืนหมายความว่าอย่างไรเกษตรผสมผสานหมายความว่าอย่างไร เกษตรยั่งยืนกะ เฮากับปลูกหลายๆอย่างพี่น้อง นี่ก็ ปลูกทุเรียนปลูกทุเรียนปลูกกล้วย ปลูกมังคุดเกษตรยั่งยืนก็คือ มันเกษตรมีหลายความหมายเนาะพี่น้อง เฮาปลูกผสมผสาน เกิดเวลาเฮาขายนี่ เฮาสิได้ขายอยู่ต่อเนื่องครับมันสิบ่ได้ขายอยู่หน้าเดียว เกษตรผสมผสานผสมกับเกษตรยั่งยืน เฮาก็สิได้ขายทุกหน้าครับ บางทีเฮาบ่ได้ขายเฮามีกินมันก็ดีแหละครับ ปลูกกล้วยแน่ทุเรียนแน่มังคุดแน่เงาะแน่ แนวใดเฮามักปลูกได้เบิดครับพี่น้อง บักดินไม้ กล้วยสารพัดปลูกมังกอกมังคุด ปลูกในพื้นที่เดียวกันเท่ากับปลูกผสมผสานครับ การเฮ็ดเกษตรผสมผสานมันสิ ดีจังไดครับพืชดูแลพืชนี่ครับ อยู่นี่กล้วยนี่ปลูก เที่ยเดียวมันก็สิได้ขายอยู่สามปีสี่ปีครับ มันก็เป็นเกษตร ยั่งยืนอยู่ครับกล้วยมันได้ขายทุกหนาครับ ถ้าทุเรียนมันก็สิได้ขายหนาเดียวครับ เท่ากับ ช่วง ทุเรียนเฮาบ่ทันเป็นหน่วยเป็นหมากนี่ ปัญหาสำคัญคือทุเรียนนี่ปัญหานี่แหละครับ ช่วงทุเรียนเฮาบ่ทันนี่เป็นหมากเป็นผลนี่ครับ เฮาต้องหาเงินซื้อปุ๋ยซื้ออาหารเสริมซื้อ ยาฆ่าแมลงป้องกันทุเรียนตอนเฮาทุเรียนเฮาบ่ได้ใหญ่ มันต้องใส่อยู่ตอนเนี่ยครับ ปลูกทุเรียนนั่น มันเป็นพืช อายุยืนและก็ยั่งยืนนะครับราคาก็ดีครับ บานพืชม้วนอื่นก็สิเป็นพืชผสมผสานครับ นี่ก็คือมังคุด เกษตรผสมผสาน เกษตรพอเพียงแบบพ่อหลวงเพิ่นพาเฮ็ด พาเฮ็ดมาเพิ่นสอนมา แบบว่าเกษตรผสมผสาน เกษตรศาสตร์พระราชาก็คือเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง ค่อยๆเดินไปครับ การเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ เราสามารถปลูกได้ทุกมื้อครับ อย่างมือละเล็กมือละน้อยมือละต้นสองต้นครับ ซื้อ พื้นที่บ่หลายเราก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ ภายในเดือนหนึ่งมันก็สามารถเต็มได้ครับถ้าทีไร่สองไร่นี่ ปลูกทุกมือมือละต้นสองต้นครับเฮ็ดไปเรื่อยๆครับปลูกไปนำดูแลไปนำ ตัวปลูกทุเรียนใหม่ๆนี่ปลูกหน่อยเฮาก็ปลูกไปนำมุ้งแสลมไปนำพี่น้อง มันก็อัตราตายมันก็ส่วนหน่อย เผลอๆอาจสิบ่ตายเลยก็ได้ เฮาเฮ็ดผสมผสานนี่เฮาก็ปลูก วันละเล็กวันละน้อยครับปลูกสลับไปเรื่อยๆครับ บ่ต้องปลูกเท่เดียวครับ ปลูกไปเรื่อยๆ เพื่อเฮาสิได้ มื้อนี้ไปตลาด ได้ทุเรียนมาต้นหนึ่งสองต้นก็ปลูกไปครับการเฮ็ดผสมผสานปลูกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เต็มเองครับ เฮาปลูกตามกำลังเงินเฮาครับ มันจะไปว่าโอ้ยสิปลูกทุเรียนว่าซั่นบ่มีเงินว่าซั่น สิไปซื้อมาปลูกไร่หนึ่งบ่มีเงิน เฮาอย่าคิดแบบนั้นครับ เฮาคิดว่าเออไร่หนึ่งเฮาวางแผนไว้แล้ววางแนวไว้แล้ว เออมื้อนี้ได้ต้นหนึ่งอาทิตย์นี้ได้ต้นหนึ่งก็ปลูกไปเรื่อยๆครับอืม การสิปลูกทุเรียน โดยมื้อนี้ได้อาทิตย์นี้สิมาได้สองต้นสามต้นก็ปลูกไปครับต้นละร้อย บ่อยากให้พี่น้องซื้อแพงหรอกซื้อแพงก็ดีอยู่ แต่ว่ามันอยู่ที่ต้นทุนเฮา กำลังเฮาสิซื้อมาปลูก อยู่นี่ปลูก ทุเรียนสี่สิบต้นบ่แม่นปลูกอยู่ เกือบสิบครั้งบ่ครับในเทื่อละ สี่ต้นห้าต้นสามต้นสองต้นแล้วแต่จังหวะเฮาครับแต่ละอาทิตย์ซื้อมาปลูกไปเรื่อยๆครับ ขายกล้วยได้แน่กะนี่ละ ขายกล้วยได้แน่กะไปซื้อทุเรียนมาปลูกนี่แหละครับ การเฮ็ดเกษตรผสมผสานและก็สิมี ตัวแทนกะคือกล้วยนะครับเป็นตัวที่ดูแลทุเรียน <coughs> ขออภัยครับ ดูแลทุเรียนที่ทุเรียนเฮาบ่อนใหญ่ครับ ทุเรียนเฮาบ่อนใหญ่นี่เฮา อาหาร เป็นปุ๋ยอินทรีย์เป็น อาหารเสริมเป็นอันนี้มันต้อง ซื้ออยู่ตลอดได้ครับซื้อมาเลี้ยง ทุเรียน การที่ปลูกทุเรียน เฮาต้องมีพื้นรองรับครับ เฮาสิปลูกทุเรียนอย่างเดียวเลยก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับสำหรับ ผู้มีทุนสิดูแลทุเรียนไปสามปีสี่ปีถ้าทุนหลาย ถ้าสำหรับผู้เกษตรมือใหม่ทุนน้อยนี่ให้ปลูกกล้วยครับสลับ สลับเพื่อ เฮาก็สิได้ขายกล้วยนี่ละมาเลี้ยงทุเรียนครับอาหารแน่ปุ๋ยแน่ ยาฆ่าแมลงแน่ครับอินปุ๋ยอินทรีย์นี่ขาดบ่ได้ครับพี่น้องกับทางใบนี่ทุเรียนอยู่สวนนี่ครับ ปุ๋ยอินทรีย์นี่ใส่ทุกเดือนเลยครับ ทางใบนี่ทุกเจ็ดวันครับพี่น้อง ทางใบทุกเจ็ดวันฉีดพ่นครับทางใบ การเฮ็ดเกษตรผสมผสานเฮ็ดแบบพ่อหลวงเฮานี่ ผสมผสานนี่ เกษตรเฮานี่บ่มีตายครับ อันนี้บ่เป็นราคา แนวอื่นก็เป็นราคาก็ได้ขายตลอดครับ ฟังผลก็สิปลูกฝรั่งครับปลูกบะเงาะอาจสิบ่ได้ขายอาจสิได้กินกะ บ่เป็นหยังครับเฮาปลูกผสมผสาน เพื่อเฮาสิ มีขายอยู่ตลอดครับ ถ้าหนากล้วยกับขายคือกล้วยมันดีอย่างหนึ่งครับการที่ปลูกกล้วยใส่ป่าทุเรียน มันบ่ได้ขายหน้าเดียวครับกล้วย มันขายอยู่เบิดปี การปลูกกล้วยใส่ป่าทุเรียน เฮากับปลูกห่างๆเอาครับถ้าทุเรียนเฮาใหญ่แล้วเฮาก็ค่อยขยายออกขยับออก อย่างไรเฮาปลูกแปดคูณแปดนี่ช่องว่างเฮาก็ซับได้ครับ ระหว่างฟันปลาอีกครับระบบน้ำสำคัญครับ เฮาก็วางระบบน้ำทั่วแปลงเลยครับสุว่าพื้นที่เฮาไร่สองไร่เดี๋ยววางระบบน้ำ ให้มันทั่วกันเบิดเลยครับเปิดเวลาเปิดน้ำให้มัน ทั่วกันเลยครับนี่นี่ก็ล่องกองครับ นี่คือเห็ดผสมผสานพืชดูแลพืชด้วยพี่น้อง ถ้าเฮาปลูกผสมผสานนี่ มันสิดูแลง่ายนํครับ ความชุ่มชื้นของแปลงเฮา ตัดหญ้าเอาครับเฮาความชุ่มชื้นของแปลงเฮา เฮาบ่ต้องใส่ยาฆ่ามันฆ่าหญ้าเฮาก็ตัดเอาครับ เฮาเฮ็ด ทุเรียนกล้วยผสมผสาน ความดูแลมันก็ง่ายครับพืชดูแลพืช ก็เป็นหยังคือว่าพืชดูแลพืชก็คือ แมลงนี่ครับถ้าเฮามันมีกกกล้วยแน่ กกบักม่วงแน่มังคุดแน่ ล่องกองแน่ครับนั่นสิเป็นพืชที่ นี่คือล่องกองเนี่ยก็บ่มีแมลงกินใบครับ มังคุดก็บ่มีแมลงกินใบตะไคร้ก็บ่มีกินใบครับเฮาปลูกผสมผสาน แมลงก็บ่ค่อยมีครับแมลงกินใบ ก็หน่อยครับ คือกล้วยนี่ นี่ตัวนี้กล้วยหอมคาเวดิสครับ ใหญ่ที่สุดในสวนนะครับ กล้วยหอมคาเวดิส กะ แมลงกินใบกะบ่กินครับ นี่คือตัวนี้กินกับลาบตูมมะเล็กะแมลงกินใบกันหน่อยครับ คือแมลงเขามาในสวนนี่มันก็สิสับสนนะครับการที่เฮ็ด เกษตรผสมผสานดีอย่างหนึ่ง แต่ว่าผู้ลงคนเพิ่นก็อยากเฮ็ดโดยเดียวปลูกทุเรียนเลยครับเพิ่นอาจสิบ่มีเวลาปลูกกล้วยปลูกหยังก็ได้ครับ แต่ว่า สำหรับพื้นที่เฮาบ่หลายนี่เฮาสามารถปลูกกล้วยแซมได้ครับ ปลูกกล้วยแซมได้ระบบน้ำเฮาได้มันก็ซอยดูแลพืชเฮาครับ พืชดูแลพืชความชุ่มชื้นก็ได้ แมลงกินใบก็บางเที่ยมามันบ่กินใบกล้วยมันก็สับสน ทุเรียนก็บ่กินครับใบทุเรียนก็ ใบเขียวงามครับ คือมันสับสนมันบ่คือเชิงเดียวเข้ามามัน เห็นใบอ่อนมันหล่ำเลยครับตัวนี้มันเข้ามาก็มีทุเรียนมีกล้วยมี ทุกอย่างครับอยู่นี่ ผสมผสาน นี่ตัวทั้งลุงกับผักอีเลิศนี่ครับกินกับลาบออม เพียครับ อยู่ในลาน แนวแนวแนวรอบแดนก็สิปลูกพวก บักดินไม้นะพี่น้องขมๆบักเงาะเอาบักอันดินไม้แน่สะเดาแน่ถ้าพูดมีพื้นที่กับปลูกสะเดาสะเดาอ้อมก็ดีครับบักสะเดาแน่บักดินไม้แน่ครับ ปลูกอ้อมไว้ครับกันแมลงก็ดีครับตะไคร่แน่ครับ ปลูกไปเลยครับปลูกให้มันว่างพื้นที่เฮาว่าง พื้นที่เฮาบ่หลายเฮาก็สามารถปลูกได้ครับ ปลูกให้มันพืชดูแลพืช เฮ็ดเกษตรแบบยั่งยืน บ่มีตายครับเกษตรแบบยั่งยืนเกษตรผสมผสานเกษตรพอเพียง ได้ขายทุกนาครับนี่ คือ สวนที่ซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ก็ถือถือว่ากล้วยนี่ก็เป็น พืชที่ว่า ดูแลได้สมบูรณ์เนี่ยก็ใหญ่ดีครับนี่กล้วยคาเวนิสครับเที่ยนี่ประมาณหกสิบโลอยู่แล้วครับ ใกล้สิพอตัดแล้วครับเริ่มบีแล้วครับเริ่มแตก จังหวะที่ท่านบุญกฐินเพิ่นบ่ มันสิสุกก่อน ครับ นี่ก็คือดอกแนวเดียนนี่ก็ปลูกนี่ใบบักตูมครับตูมมาเล่ที่อย่างบัก ที่เพิ่นกินกับหลาบนะพี่น้อง นี่ นี่ทุเรียนช่วงนี้ปลูกอยู่ประมาณห้าเมตรเด้อครับพี่น้องนี่ นี่ระหว่างสามต้นสี่ต้นนี่ครับมันสิเป็นสลับพันธุ์ป่า นะครับ สี่ต้นนี่ครับนี่ปลูกประมาณห้าเมตรครับนี่ ปลูกประมาณห้าเมตร นี่ครับสี่ประมาณอยู่นี่สี่มุมครับสี่เป็นเป็นข้าวหลามตัดครับนี่ปลูกสี่ต้นครับตัวนี้ งาจอดกันแล้วครับนี่ มึงนี่พี่น้อง สามปีสี่เดือนสี่เข้าหาเดือนนี่ครับนี่ครับ ทุเรียนครับปลูกผสมผสานพื้นที่ห้ามหลายห้ามกับปลูกเฮ็ดผสมผสาน เฮาสิสามารถ พืชดูแลพืชนี่แหละพี่น้องนี่ทั้งที่ก็สิเป็นบัก ฝรั่งครับฝรั่งกิมจูครับปลูกไว้ติดแดนข้างบนก็เป็นบักเงาะครับ เป็นบักเงาะ ทั้งลุมก็เป็นปลูกบักลีนใหม่เนี่ยครับปลูกสลับกันครับ มันสิ ซอยจุนเจียพืชเท่าครับการดูแลก็ดูแลง่ายครับ เวลาหดน้ำเขาก็หดเปียกเบิดเลยครับ ระบบน้ำนี่สำคัญที่สุดครับคือปลูกทุเรียนครับ ระบบน้ำเคยให้พี่น้องเบิ่งได้หลายคลิปอยู่นี่คือระบบน้ำนี่ห่างต้นออกมาเมตรห้าสิบถึงสองเมตรครับ อยู่นี่มีแต่เฮ็ดห่างออกมา ถึงเมตรห้าสิบสองเมตรครับแต่ละ แต่ละต้นแต่ละแต่ละตัวครับสปริงเกอร์ บ่ให้มันตีต้นเวลาเขาเปิดครับ เปิดถ้าเป็นทุเรียนใหญ่แหละตีต้นดูๆต้นมันสิบวมครับเป็นเสียราครับ เขาก็เฮ็ดห่างออกมาครับ การเฮ็ดทุเรียนนี่ระบบน้ำสำคัญที่สุด และก็ สำคัญกว่าระบบน้ำอีกอะคือ เวลาครับ เวลาให้ทุเรียนนี่ครับ สิมีเวลาให้ทุเรียนมือหนึ่งจักชั่วโมงครับ เฮาเฮ็ดทุเรียนนี่ ตัวนี้สำคัญที่สุดครับ แม้กระทั่งฝนตกนี่ ถ้ามาทุเรียนใหญ่ปานนี่ เฮาก็ต้องย่างเบิ่งอยู่เด้ครับพี่น้องเบิ่งต้นเบิ่งหยังมันนะพี่น้อง บัดเทื่อมีแมลงแมงมะลี่ขาวต้นน้ำย่อยน้ำเป็นเสียล่าเป็นหยังเฮาสิสามารถย่างเบิ่งซองเบิ่งครับ ถ้าเป็นน้ำ ต้นเปียกถ้าแดดๆออกบ่แห้งนั่นก็แสดงว่าต้องทายาครับ ตอนนี้มันเดี๋ยวเบิ่งมันออกดอกครับพี่น้องเพราะว่ามันฝนตกแล้ว มันก็เลยบ่มีให้เบิ่งนี่ครับ ต้องต้องย่างเบิ่งครับ ย่างเบิ่งว่าต้นนี่เป็น แผลบอถ้าเป็นแมงมะลี่ ถ้าแมงมะลี่เขาเนี่ย มันสิมีขี้ย่อยลงมาถูกงามันหรอกครับพี่น้องต้นใหญ่ปานนี้เบิ่งบ่ยาก มันสิเป็นขี้ควายครับ ชัวมันอยู่เขาอยู่เทิงมันก็สิ ขี้ควายมันสิตกลงมาข้างงาออกแดงๆครับนั่นแหละครับ แมงมะลี่เขาแล้วครับ ก็ต้องพ่นครับ หายามาพ่นครับ อยู่นี่ ถ้าเป็นแมงแมงมะลี่เขาแล้วพี่น้องมีเคล็ดลับเคล็ดหนึ่ง บ่ได้โฆษณาสินค้าให้เขาเจ้าหรอกพี่น้อง ใช้เซลท็อกครับ สีเป็นหัวแหลมๆนะครับ บ่ต้องไปปาดแผลปาดหยังเลยครับ เอาบันไดปีนขึ้นเห็นมันเป็นหนามย่อยครับ แทงเข้าไปก็พ่นเลยครับ พ่นเข้าไปแล้วกะ มันสิตายค่าในหันเลยครับพ่นไปแล้วมันตายแล้วกะ ใส่ยากันเชื้อราทาแผลเนี่ยครับนิดหน่อยมันต้องไปปาดครับปาดแล้วมันรักษาแผลยากครับเทื่อสิฟื้นฟูครับ ใส่เซลท็อกครับ นี่ต้นนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกหนึ่งครับส่วนมาก ทุกสวนเพิ่นบ่บอกหรอกครับ นี่สำหรับสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับตัวไหนมีแมงมะลี่เข่าด้วยครับใส่เซลท็อกเลยครับปีนบันไดขึ้นเอาบันไดขึ้นปีนขึ้นไป ไปฉีด ฉีดเขาหู้มันนะครับ มันก็ตายแล้วครับ มันสิเป็นดวงเป็นหยังฝังมันก็สิขยายโตไป ถ้ามันลักษณะเขาได้เสียพี่น้องเบิ่งอยู่ดอกถ้าเป็นแมงมะลี่เขา บ่ฮู้ว่า มันมันมันก็บ่มีเนาะพี่น้องตัวนี้ ที่มันมีมันก็อยู่สูง แต่ว่าถ้ามัน เขาลำต้นมันสิสังเกตง่ายเนาะพี่น้อง ต้นมันสิน้ำมันสิเยิ้ม ถ้ามันแดดออกแล้วน้ำมันสิเยิ้ม น้ำมันสิเยิ้มแล้วก็เฮาก็เอาเซลท็อกไปฉีด บางทีมันก็สิมีขี้ควาย ย่อยลงมาข้างงาเลยพี่น้อง การที่แมลงลีครับ เบิ่งสังเกตง่ายๆเพราะว่าเฮ็ดทุเรียนนี่ ต้องมีเวลาให้ทุเรียนครับอย่างหน่อยต้องมีมือหนึ่งสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมง ชื่อว่าปลูกหลายก็แล้วแต่ครับพื้นที่เฮาครับ ตัวนี้สำหรับทุเรียนเฮามันใหญ่แล้ว มันบ่แต่ว่าทุเรียนใหญ่แล้วครับทุเรียนน้อยนี่ก็ ปลูกนี่ก็ ต้องให้น้ำ ปลูกใหม่ๆนี่ให้น้ำทุกมื้อครับ ถ้าดิน ดินแถว อุบลเฮาครับ นี่ครับ มันอยู่ถือความซุ่มของแปรเฮา ว่า มันซุ่มส่ำใด เฮาต้องให้คู่มือ เพื่อว่า ลดการตายของทุเรียนถ้าระบบรากบ่ดีความซุ่มบ่ได้นี่ ใบเสาลดครับ ถ้าปลูกใหม่ๆนะเบิ่งบ่ยากครับปลูกใหม่ๆทุเรียน ถ้าบ่พอน้ำเบิ่งหาโมงครับ ถ้าเฮาความซุ่มบ่ได้ของต้นมันนะโค่นต้นมันหาโมงใบตกโดดครับพี่น้อง ใบมันสิเหี่ยวครับถ้าหาโมงแลงนั้น บ่แม่นใบตกครับหาโมงแลงทุเรียนนอนครับ การที่เฮ็ดทุเรียนนี่ แต่ละมื้อต้องมีเวลาเข้าสวนครับ เข้าสวนแล้วมันก็ เบิ่งไปเพลิดเพลินไปครับเพื่อนๆเฮาดูเฮ็ด เฮาเฮ็ดสวนทุเรียน เฮาจะเฮ็ดให้มีความ ทุกข์ครับ เฮาเฮ็ดให้มีความสุขครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆดูแลไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆครับเฮาจะไปกดดันนะ เฮาบ่ต้องไปตั้งเป้าหมาย หลายครับเฮ็ดทุเรียน อืม การเฮ็ดทุเรียนเพิ่นส่วนมาก ตั้งเป้าหมายไว้เฮ็ดเท่านั้นไร่สิเอาเท่านี้ล้านจะเอาเท่านี้ล้าน เฮาจะไปตั้งไว้ครับ อันดับแรกนี่เฮาเฮ็ดให้มันติดหมากติดผลก่อนครับให้มันใหญ่ก่อนครับ เฮาจะไปตั้งว่าเพิ่นเฮ็ดเท่านั้นไร่เท่านี้ไร่สิได้เท่านี้เท่านี้ ต้องมาเบิ่งตอนเพิ่นเฮ็ดครับ ว่า ถ้าเพิ่นเฮ็ดได้หลายนี่ ผู้เพิ่นเฮ็ดได้หลายนี่บางทีเปลี่ยนกันกินข้าวนี่ครับพี่น้องโหดสวน เออ เฮาเฮ็ดให้มีความสุขเฮาก็ต้อง ให้มีเวลาเจ้าของนำครับพี่น้อง เฮาสิมีเวลาเจ้าของบ่คืออยู่สวนนี่ผมก็หยุดเสาร์อาทิตย์ครับ จันทร์ถึงศุกร์กะ ขายลาบขายก้อยครับเปิดให้พี่น้องมา ถ้าพี่น้องอยากมาส้มสวนแบบ ส้มสวนส่องทฤษฎีเกษตรทฤษฎีใหม่กับหลังโควิดแล้วฉีดวัคซีนแล้วกะ จังมาก็ติดต่อมาพี่น้องอยากมาส้ม อยากมาส้มอยากมาดูอยากมาเบิง ศึกษาครับเพิ่นก็มาเรื่อยๆอยู่ครับก็โทรติดต่ออยากให้ ศึกษาดีๆก็ให้มาเสาร์อาทิตย์ครับโทรนัดครับ เบอร์โทรกะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สอง แปด เก้า หนึ่งนี่นะครับเบอร์โทรส่อง เบอร์โทรของส่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับการที่มาศึกษาดูงานครับ ถ้ามากันธรรมดาเที่ยงถ้าโทรช่วงเที่ยงบ่อยากให้โทรไปไหนครับพี่น้อง โทรช่วงเที่ยงบ่ค่อยมีเวลาครับช่วงขายลาบขายก้อย ตามสั่ง ให้โทรปรึกษาสิปลูกทุเรียนกันจักบ่ายสองบ่ายสามไปครับ ครับ สิมาดูงานกะโทรมาติดต่อ โควิดซากว่านี้กะ พี่น้องฉีดยาฉีดหยังแล้วกะสิสามารถไป ได้หลายหม่องได้ครับในพื้นที่เฮาครับ การที่เฮ็ดผสมผสาน มันก็ดีหลายๆอย่างครับ นี่อยู่นี่สวนนี่ส่วนมากสิปลูกแบบ เกษตรผสมผสานนะครับพี่น้องนี่เบิ่งอยู่นี่สิมีใบกะเพราใบกะเพราพันธุ์นี่ พันธุ์แท้แล้วก็หอมครับนี่ มันสิดูแลพืชเลยครับแมลงก็บ่ค่อยมีนี่ตัวนี้ก็พริกไทยครับนี่ พริกไทยอ่อนนี่ครับ เบิ่งหน่วยมันครับ นี่เอาไม้เฮ็ดเสามันครับ บานมันหนักครับ มันหนักมันมันหักลงเลยครับเนี่ยหักเลยเอาขึ้นเอาไว้สิเลยครับนี่ก็เป็นหน่วยต่อเลยครับ พริกไทยอ่อนกำลังออกหน่วยครับ ตัวนี้ปลูกไว้ ตัวนี้ก็เป็นพืชที่ดูดีกันครับ พริกไทยอ่อนเป็นพืชที่แมลงบ่กินใบครับ กะดูแลพืชไว้ปลูก ได้กินพร้อมกันแมลงพร้อมครับพี่น้อง ครับ กระซับปะรดนี่ครับกระซับไป นี่ใบกะเพราครับ ปลูกอยู่นี่เป็นเป็นครับ ใบกะเพรานี่สิปลูกไว้เป็นระยะระยะครับ ถ้าปลูกไว้ห่างๆครับ ปลูกไว้เป็นปลูกไว้คู่หม่องครับ ปลูกไว้แต่ใส่ในร้านแน่ มันก็ปลูกไว้ห่างๆครับ ปลูกไว้ห่างแมลงบ่กินใบครับ กันแมลงน้ำครับใบกะเพราเนี่ยตะไคร่เนี่ยครับ การที่เฮ็ดเกษตรผสมผสาน มันก็ดูมันก็มันก็ดูพืชดู สวนเฮาง่ายครับ แมลงกับบ่มีครับ แมลงก็หน่อยครับแต่ว่าอยู่นี่ฉีดฮอร์โมน ทางใบนี่ทุกอาทิตย์ครับเป็นอินทรีย์ครับ ฉีดบ่ขาด นี่ครับใบกะเพราสะระแหน่ ตัวนี้กาแฟครับ กาแฟฟันดังๆนี่แหละครับ โรบัสต้าโรหยังนี่แหละครับ เอาเพิ่นมาเอาเพิ่นมาปลูกสามต้นครับนี่ ครับ ว่าล่องเบิ่งครับปลูกกำลังเด็ด สี่หาเดือนนี่แหละครับสามต้นมีสามต้นครับนี่ งามเลยครับ ฉีด แต่ฮอร์โมน นี่ครับแมลงกินใบของทุเรียนครับเดี๋ยวเสียเบิ่งเป็นโตเลยครับนี่นี่นี่แต่ว่าก็หน่อยอยู่แล้วครับนี่ นี่ครับ มันจะกินนี่ครับแมลงกินใบเขาเอิ้นแมงปีกแข็งครับนี่ เลือกพี่น้อง แมงปีกแข็งตัวขาวๆมนๆนี่ครับนี่ตัวนี้แมลงกินใบครับ ถ้ามันมีบ่หลายเขาก็จับได้ครับตัวนี้ ชวนหน่อยนะครับสิพ่อ นี่ครับแมลงปีกแข็งกินใบครับ ตัวนี้ละเป็นปีนใบอ่อนครับนี่ ถ้าใส่ยาก็ใส่พวกยาแมลงปีกแข็งครับตัวนี้ สิกินใบอ่อน กินใบอ่อนของทุเรียนตอนออกมาใบอ่อนกัดใบสอยเบิดครับ ครับ การเสียทุเรียนนั้น ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสำหรับทุเรียนมือใหม่ครับ เราจะไป หวังผู้เพิ่นปลูกหลายเราก็ สนับสนุน ดูแลไปสำหรับผู้ปลูกหอยเราก็พยายามดูของเราให้ดีๆครับ ครับทุเรียนปลูกใหม่ๆแนะนำเลยครับพี่น้องอยากให้มุ่งแสลมครับ ปลูกช่วงนี้แหละครับพฤศจิกานี่ครับมุ่งไปเลยครับไปหอด พฤษภามิถุนาครับมุ่งไปโหลดครับว่าเป็นหยังแสลมเม็ดหนึ่งสิบเจ็ดบาท เม็ดเครื่องกับมุ่งไหนครับทุเรียนเขาบางคนก็ซื้อต้นหนึ่งสองร้อยสามร้อย ถ้ามุ่งแสลมนี่มันต้นมันสิบ่ค่อยเหลืองครับใบก็สิบ่ใหม่ครับ ซอยหลายๆครับซอยความซุ่มซอยประหยัดน้ำอีกครับ สำหรับผู้ปลูกทุเรียนมือใหม่ค่ะแนะนำให้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับการที่ปลูกทุเรียนครับ ทุกคนก็มีความหวังการที่เฮ็ดดูแลทุเรียน ดูแลทุเรียนนี่ การที่ปลูกทุเรียนนี่เราต้องมีเวลาให้มันครับ เรื่องระบบน้ำก็ยังบ่สำคัญเท่ามีเวลาครับ เรามีเวลาให้มันคือเวลามาเบิงมาหดมาหยังระบบน้ำเฮาดีบ่สปริงเกอร์หมุนบ่ น้ำซุ่มบ่แต่ละต้นต้นนี้หมุนบ่ต้นนี้ตันบ่นี่คือต้องเดินดูครับเวลาหดสวน ซุ่มไก่บ่ครับซุ่มถึงบ่บริเวณโคนต้นนี่ถ้าซุ่มบ่ได้ก็ มาตัดแป๊บออกยับออก ยับเข่าสินะครับให้ซุ่ม ได้ ถึงกันบ่ครับนี่ ถ้ามันบ่ถึงกับ แป๊บ เฮาก็ต่อขึ้นถ้ามันเลื่อยก็ตัดลงครับตัวตัวส่วงต่อมานี่ครับ มันสิอยู่ สปริงเกอร์นี่สิอยู่น้ำสิไปไกลหรือสิอยู่ใกล้ก็อยู่ขอต่อขึ้นมานี่ครับ เพราะว่าตัวนี้บ่ได้ติดกาวครับสามารถดึงต่อออกได้ครับมัดไว้ มันขึ้นสูงเฮาก็ตัดลง มันไปตีต้นเฮาก็ตัดลงมันบ่พอเฮาก็ต่อตัวต่อเอาตัวใหม่มาใส่มันสูงขึ้นแค่นี้แหละครับ การที่ระบบน้ำ สปริงเกอร์สิไปไกลหรือสิไปไกลอยู่ที่ความสูงของ ของหัวสปริงเกอร์นี่ครับช่วงต่อมันนี่ครับ แต่ว่าอยู่นี่เฮ็ดห่างต้นนะครับสองเมตรเลยครับเบิ่งดีนะครับ พวก สองเมตรเมตรห้าสิบสองเมตรสามเมตรแล้วแต่ครับ ตั้งต้นก็สามเมตรครับอยู่นี่ความซุ่มสีเน้นมาก่อนครับ ซุ่มไก่ ทุเรียนแทงใหญ่เร็วครับ ซุ่มไก่ ทุเรียนโตสาครับ มีเคล็ดลับดีๆให้พี่น้องนี่แหละ ซุ่มไก่ทุเรียนโตเร็วซุ่มไก่นี่ทุเรียนบ่โตครับโตอยู่โตสาครับ แต่ว่าสวนเพื่อนมันกะแดดแต่นะครับแต่ว่าสวนอยู่สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่เทสสปริงเกอร์ ห่างอยู่ต้นสองเมตรถึงสามเมตรเนี่ยนะครับคือให้มันซุ่มไก่ แต่ละต้นบางต้นนี่ต้นนี่มีสามหัวเลยพี่น้องสปริงเกอร์สามหัว สี่หัวครับต้นนี้ครับตัวนี้อาศัยว่าต้นนี้นำครับ นี่ครับ ห่างต้นครับ เป็นอย่างทุเรียนสามปีสี่เดือน คือ ใหญ่ซ้ำห้าเมตรใหญ่ซ้ำห้าปีหกปีนะครับ ซุ่มไก่ ทุเรียนใหญ่เลยครับซุ่มไก่นี่ตัวซ่า ระบบน้ำครับสำคัญ เกษตรทฤษฎีใหม่กะสีขอ ฝากไว้จดกดไว้เอาฝากไว้ซ้ำนี่นะครับคลิปนี้ก็สิเทคนิคดีๆการเฮ็ดเกษตรผสมผสานเกษตร อย่างพอเพียงเกษตรแบบพระราชานี่นะครับ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างปลูกทีละต้นก็ได้ทุเรียนครับ ก็ต้องว่าเขาไปปลูกได้หลายครับปลูกไปนำดูแลไปนำอาทิตย์ละต้นอาทิตย์ละสองต้นนี่ พื้นที่ไร่สองไร่นี่บ่โดนครับเต็มครับ ปลูกตามกำลังเฮาครับเกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบซ้ำนี่แล้วครับถ้าคลิปนี้ดีก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ